สวัสดีครับ ผมแดนนี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวรายการ tour แกรนด์สวิส สิบ วันฤดูหนาวนะครับ เป็นช่วงเวลาที่หิมะปกคลุมประเทศสวิสแบบสวยงามที่สุดแล้วนะฮะก็คือในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาคมของทุกปีนะครับสำหรับโปรแกรมนี้เราเดินทางโดยการบินไทยนะครับ จากกรุงเทพเราบินตรงไปที่ซูริกนะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณสัก สิบ ชั่วโมงครึ่งนะฮะจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเที่ยวน้ำตกไลน์นะฮะแล้วก็เมืองสไตน์อัมไลน์ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกนะครับเป็นเมืองที่มีความสวยงามสถาปัตยกรรมนะฮะการออกแบบของตัวอาคารต่างๆ สวยงามจริงๆนะครับเสร็จเรียบร้อยช่วงบ่ายเราจะเดินทางไปที่เมืองเซนต์มอริตซ์ต้องบอกเลยนะเราได้โรงแรมเรียบร้อยแล้วที่เซนต์มอริตซ์สองคืนนะครับเพื่อท่านได้พักผ่อนแบบสบายจริงๆ ในการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว เราไปถึงที่เซนต์มอริตซ์ช่วงบ่ายๆนะเข้าโรงแรมพักผ่อนนะครับเดินเล่นช้อปปิ้งวันรุ่งขึ้นนะฮะสบายๆนะครับเสร็จเรียบร้อยเราไปที่สถานีรถไฟนะครับนั่งรถไฟสายเบอร์นิน่าเอ็กเพรสนะเป็นรถไฟสายที่สวยที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพราะว่าสายนี้จะผ่านบริเวณที่เป็นมรดกโลกก็คือเบอร์นิน่าพาสเป็นบรรยากาศที่มีความสวยงามมากที่สุดเลยนะครับในการเดินทางนะครับรถไฟจะผ่านบริเวณที่เรียกว่าบรูซิโอเวียดักนะครับเป็นก้นหอยเลยนะครับนะสวยมากๆนะฮะแล้วก็จะมีหิมะปกคลุมตลอดนะครับจากนั้นนะครับจะนำทุกท่านไปโดยสารกระเช้าขึ้นไปบนจุดชมวิวดิโวเลซ่านะฮะซึ่งจะสามารถเห็นธารน้ำแข็งยอดภูเขาหิมะนะครับแล้วก็ทานอาหารกลางวันข้างบน จากนั้นเราก็กลับมาพักที่โรงแรมเดิมนะครับนะก็คือที่เซนต์มอริตซ์เหมือนเดิมนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราเดินทางจากเมืองเซนต์มอริตซ์นะไปขึ้นรถไฟกันที่เมืองอันเดอร์แมทไปถึงที่เมืองอันเดอร์แมทไปทานอาหารกลางวันนะไปเดินเล่นไปถ่ายภาพ ทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณบ่ายโมงครึ่งเราจะโดยสารรถไฟนะครับจากเมืองอันเดอร์แมทไปที่เมืองเซอร์แมทเลยนะครับสวยจริงๆเพราะว่ามันปกคลุมด้วยหิมะหมด เราพักกันที่เซอร์แมทสองคืนนะครับโรงแรม confirm เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเช้านะนั่งรถไฟนะฮะสายกอนแกรตนะครับเพื่อขึ้นไปชมวิวของยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นบนยอดเขานะครับระดับความสูง สามพัน กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะของเซอร์แมทแล้วนะครับจากนั้นช่วงบ่ายนะเราเดินทางด้วยรถไฟลงมาที่เมืองเซอร์แมททานอาหารกลางวัน แล้วก็มีเวลาให้ท่านได้ไปเดินเล่นเก็บภาพหรือว่าช้อปปิ้งในเมืองเซอร์แมทกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พักที่เซอร์แมทอีกหนึ่งคืนนะครับนะสำหรับในวันรุ่งขึ้นนะฮะวันนี้เราก็สบายๆนะครับนะเดินทางโดยรถไฟลงมาด้านล่างที่เมืองทัสนะครับแล้วก็นั่งรถทัวร์ต่อเพื่อจะไปเก็บภาพที่เมืองมองเทอร์นะครับแล้วก็ไปที่กรุงเบิร์นที่ต้องไปกรุงเบิร์นเนื่องจากว่ามันเป็นเมืองมรดกโลกนะครับมีความสวยงามของเมืองเก่านะฮะเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าอินเทอร์ลาเกนมื้อเย็นวันนี้เราจะมีสวิตฟองดูทุกท่านนะครับมีฟองดูชีสฟองดูเนื้อสัตว์ฟองดูช็อกโกแลตแบบครบถ้วนเลยเพราะไปสวิตต้องทานฟองดูนะครับในช่วงเช้าเราจะนั่งรถไฟขึ้นไปพิชิตยอดเขายุงฟาวกันนะครับเป็นยอดเขาที่เรียกว่า Top of Europe มีสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในยุโรปอยู่ที่นั่นนะครับเที่ยวกันแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบนะครับขาลงนะครับเรานั่งกระเช้าไอเกอร์เกเชอร์ลงมาใช้เวลาสั้นมากลงมาที่ terminal มีเวลาให้ท่านได้ซื้อของใน Co-op หรือว่าจะทานช็อกโกแลตร้อน ก่อนที่จะเดินทางไปที่ลูเซิร์น เราไปพักกันที่ลูเซิร์นด้วยนะครับ เป็นเมืองที่สวยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพมากที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปถ่ายภาพที่ลูเซิร์นนะครับนะแล้วก็พักที่ลูเซิร์นหนึ่งคืน ตอนเช้านำทุกท่านลงเรือครับนะล่องชมความสวยงามของทะเลสาบลูเซิร์นแล้วไปขึ้นฝั่งที่ท่าเรือวิทเนา เสร็จเรียบร้อยนั่งรถไฟครับนะเป็นสายแรกเลยนะที่ใช้ฟันเฟืองในการขับเคลื่อนนะครับขึ้นไปบนยอดเขาลิกินะครับไม่สูงมากไม่อึดอัด แล้วมันสวยด้วยบรรยากาศของท้องฟ้านะครับแล้วก็ทะเลสาบ จากนั้นก็มีเวลาไปช้อปปิ้งที่ซูริกนะครับเราจะไปพักกันที่ซูริกอีกหนึ่งคืนนะครับเที่ยวแบบสบายๆแบบไม่เร่งรีบนะครับเหมาะสมกับช่วงบรรยากาศในช่วงฤดูหนาวนะครับที่สำคัญพักเซนต์มอริตซ์สองคืนเซอร์แมทสองคืน อินเทอร์ลาเกนหนึ่งคืน ลูเซิร์นหนึ่งคืน และซูริกหนึ่งคืน สบายมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าวีซ่านะครับ ค่าทิปคนขับรถนะครับ น้ำดื่มบริการบนรถ เรียกได้ว่าครบถ้วนแล้วนะครับนะจากนั้นก็นำทุกท่านบินกลับโดยการบินไทยมาสู่ประเทศไทยเราบินแค่ สิบ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะสบายๆมากๆนะครับนะยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม Grand Swiss สิบ วันโดยการบินไทยในช่วงฤดูหนาวนะครับขอบคุณครับ